สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M และสวัสดีศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เปิดมาที่เจอ ผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับ เมื่อเช้านี้หลวงตาได้ออกจาริกธุดงค์จากวัดเด่นกระต่ายนะครับ ในตำบลผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เข้าจำวัดนะครับ ไม่มีประชาชนมารอในวัดมีอยู่ สี่ห้า คนเพราะว่าเมื่อวานนี้หลวงตาท่านเข้าจำวัด บ่ายสองโมงครึ่งนะครับก่อนสามโมง ประชาชนไม่ได้ทราบข่าวก็ ไม่ได้มารอที่วัดเยอะ แต่เมื่อวานนี้ตามเส้นทางเยอะมากนะประชาชนตามเส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ด ประชาชนมาจอดรถรอกันเยอะเส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี้จะเป็นเส้นทางเชื่อมอำเภอ ระหว่างอำเภอเมืองกับ อำเภอ ทองแสนทองแสนขัน เช้านี้หลวงตาออกจาริกธุดงค์มีประชาชนเยอะนะมารอ ซึ่งประชาชนชาวอุตรดิตถ์ก็ ปรับตัว สวมใส่แมสกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ต่อไปนี้ในทุกๆที่ที่หลวงตาท่านเดินไปหรือว่าประชาชนก็ ควร ใส่แมสกันนะครับเพื่อป้องกันรักษาสุขภาพกัน ในทุกๆที่ชุมชนที่เราจะไปที่ชุมชนก็สวมใส่แมสกันนะครับเพื่อป้องกันสุขภาพ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันครับ มีพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัด เด่นกระต่าย ออกมารับหลวงตาเมื่อวานนี้นะครับองค์เดียวครับมา เดินมาแล้วก็ วันนี้ก็ส่งออกมาส่ง หลวงตา วัดเด่นกระต่ายนี้ก็บริเวณวัดใหญ่นะ กว้างขวางมาก ออกจากตัววัดไปก็จะเดินออกไป สองสามร้อยเมตรก็จะถึงถนน หนึ่งหนึ่งเจ็ด พลังศรัทธาพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็ไม่แพ้ที่ใดเลยครับเยอะมาก เป็น คืนที่สามนะครับที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับวันแรกก็วัดห้วยหาแล้วก็มาวัดคุ้งตะเภาแล้วก็เมื่อคืนนี้วัดเด่นกระต่าย วันนี้ก็จะเป็นวันที่สี่ จากเส้นทางนี้ไปก็จะไปมุ่งหน้าไปอำเภอทองแสนขันนะครับ ในตำบลบ้านน้ำพี ตำบลแรกของ จังหวัด อำเภอนะครับอำเภอทองแสนขัน ที่จะหลวงตาท่านจะเดินไปนะครับ ตำบลน้ำพี น้ำพีนี่ดังนะครับ แหล่งเหล็กกล้า ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณโบราณมาแล้ว ที่ ดาบ ที่จะทำเหล็กมีดดาบอะไรเขาจะทำจากเหล็กน้ำพีก็คือแหล่งนี้นะครับแหล่งน้ำพีตำบลน้ำพี ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สมัยโบราณสู้รบกัน เขาจะใช้เหล็กน้ำเหล็กน้ำพีทำดาบ ดูครับพี่น้องประชาชน มารอต่อแถวกันยาวเลยครับจากหน้ามา หน้าศาลาการประเรียนมาเลยครับ เราวันนี้ได้เห็นแล้วผู้ใหญ่บ้านหญิงนะ ตั้งแต่หลวงตาท่านเดินมาไม่เจอมาอย่าง สองเดือนฝ่าเนี่ยจะเข้าสามเดือนแล้วยังไม่เจอเพิ่งเจอนี่ครับผู้ใหญ่บ้านหญิง กำนันหนุ่มผู้ใหญ่บ้านหนุ่มนี่เจอมาแล้ววันนี้เจอผู้ใหญ่บ้านหญิง อยู่ครับเป็นภาพที่ สวยงามครับ ประชาชนนั่งแถวต่อแถวกัน มีประชาชนพี่น้อง ชาวอุตรดิตถ์วิ่งเดินถ่ายรูปกับหลวงตากัน เราเจอน้องๆเยาวชนมากับผู้ปกครองเดี๋ยวมากราบไหว้ หลวงตา เข้าพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ดูครับแถวยาวไปเลยครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันนะครับว่า เอ่อ อย่านำปัจจัยมาถวายหลวงตานะครับ จะถวายก็ถวายเพียงน้ำดื่มหรือว่าเป็นนมมา มาถึงตรงนี้หลวงตาท่าน เจอ ผู้สูงอายุก็จะนำให้ เจ้าหน้าที่ นำนมเครื่องบำรุงมาให้ ดูครับน้องน้องผู้ชายเนี่ยดูครับ เป็นเรื่องที่ดีนะมาเดินตามพระแต่งชุดขาวเดินแบบสำรวมเป็นการฝึก ให้น้องเยาวชน ได้เป็น ผู้มีศีลมีธรรมใน ใจติดตัวตลอดไป ต่อไปจะ บวชเณรหรือบวชพระก็จะเป็น ผู้นำ เผยแผ่ศาสนาที่ดีต่อไป ดูครับ นี่ทางยังเป็นทางออกจากวัดมานะ ไปปากทางถนน หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด มีพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัดเด่นกระต่ายเดินตามส่งหลวงตา มาตลอดทางครับ เป็นพื้นที่แบบ เส้นเส้นทาง ไม่ใช่เส้นทาง หลักใหญ่นะ เส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่เป็นเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอ ถ้าเป็น เส้นทางถนนใหญ่ก็จะเป็น ประชาชนเยอะ ดูมี เดินตามกันจากวัดออกมา ส่ง นี่นะครับ นี่ครับจะมาถึงปากทางถนนใหญ่ หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วครับเดี๋ยวหลวงตาท่านจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับมุ่งหน้าไป อำเภอทองแสนขัน ในตำบล น้ำพีนะครับ มาถึงตรงนี้พระเดชพระคุณ เจ้าวาดวัด เด่นกระต่ายก็ สนทนาธรรมกราบลาหลวงตาบุญชื่น ให้จาริกธุดงค์ต่อไปนะครับในการจาริกธุดงค์กลับจังหวัดนครพนม วันนี้ก็สภาพอากาศก็ร้อนแน่นอนครับเริ่มร้อนแล้วครับ แดดเริ่มออก ดูจะเห็นจีวรหลวงตาท่านสีซีดหมดฝั่งที่ฝั่งที่โดนแดดจะๆนะครับทั้งบน ก็จะเป็นบ้านเรือนประชาชนห่างๆกัน ก็จะมีประชาชน ขับรถมาเดี๋ยวพอสายๆก็จะมีประชาชนเยอะตอนนี้ อย่างเมื่อวานนี้จอดกันบนเส้นเนี่ยเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่นะครับรถจอดกันทั้งซ้ายทั้งขวา มาจอดรอกันในเส้นทางที่หลวงตาเดินนี่นะครับประชาชนมาจาก จังหวัดอื่นอำเภออื่นที่หลวงตาไม่ได้เดินผ่านนะครับ นี่ก็เริ่มมากันแล้วมาจอดรถ เป็นเรื่องที่ น่าแปลกใจมากครับ ตื่น ตื่นตัวกับพระพุทธศาสนาหลวงตาท่านจาริกธุดงค์ครั้งนี้นะโหสุดยอดมากนะครับเพราะว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องจัดกิจกรรมอะไรแค่เดินองค์เดียว อย่างจะจัดกิจกรรม ทางศาสนางานใหญ่ๆมาฆบูชาอะไรเงี้ยอาสาฬบูชา อย่างในกรุงเทพท้องสนามหลวงบางครั้งก็คนไม่เยอะมากนะ แต่หลวงตานี่ <laughs> คนฮือฮามาก ก็กดติดตามไว้นะครับช่อง Som A 2 M แล้วก็ขอบคุณข้อมูลต่างๆจาก ทั่วไทยนิวเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัคร ประจำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน ที่ให้ข้อมูลมา คุณย่าคุณย่าท่านนี้อายุแปดสิบหกเลยนะครับ ดูครับ เป็นบุญครั้งหนึ่งที่ได้มากราบหลวงตาบุญชื่น สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่นะครับกดติดตามไว้เราจะนำข่าว จาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นไปจนฝ่าจะถึงนครพนมนะครับเราจะแจ้งข่าวให้ทราบทราบไปเรื่อยๆขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมา สวัสดีครับ